Black Adam และ Superman นะฮะพี่ The Rock ของเราเนี่ยนะครับก็เหมือนโพสต์วิดีโอลง Twitter เกี่ยวกับแบบว่าเรื่องราวเกี่ยวกับ Superman นะครับแล้วเขาก็บอกเนี่ยเขาเนี่ยแหละเป็นคนที่ทำให้ซูเปอร์แมนสามารถกลับมาได้นะครับพี่ Dwayne The Rock Johnson ของเราเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์ผ่าน Twitter นะครับว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ดึงซูเปอร์แมนกลับมาโดยพี่เขาบอกว่าเฮนรี่คาวิลเนี่ยคือซูเปอร์แมนของ generation นี้เลยเพราะฉะนั้น เขาต้องเอาซูเปอร์แมนคนนี้กลับมาให้ได้นะครับแม้ว่าค่ายหนังเนี่ยจะไม่ต้องการและแกก็พูดอีกว่าเอ้ย เนี่ยเขาที่เขาดึงซูเปอร์แมนกลับมาได้เนี่ยไม่ใช่ว่าเขาเดินดุมๆเข้าไปบอกเฮ้ยซูเปอร์แมนกลับมามันไม่ใช่เขาบอกเขาวางแผนเขามี strategy เขามีวิธีการที่จะพูดคุยกับค่ายหนังจนค่ายหนังกดดันอะไรหลายต่อหลายอย่างจนทำให้ค่ายหนังเนี่ยยอมให้มันเกิดขึ้นได้แม้ว่าจะมีความพยายามหลายต่อหลายครั้งแต่นี่คือครั้งแรกที่เขาทำมันสำเร็จแล้วบอกว่าต่อไปนี้ในจักรวาล DC จะต้องมีซูเปอร์แมนที่ชื่อว่าเฮนรี่คาเวลนะครับโอ้โห พอได้ฟังแกพูดนู่นนั่นนี่ต่างๆอารมณ์แรกของผมเลยนะคือความสะใจบอกเฮ้ย แม่งสะใจว่ะเจ๋งว่ะแม่งคนเป็นนักแสดงที่เจ๋งว่ะเป็นโปรดิวเซอร์ที่เจ๋งว่ะที่สามารถที่จะหว่านล้อมสตูดิโอที่แบบว่ายิ่งใหญ่อลังการให้ต้องทำตามความต้องการฉัน ไม่ใช่ว่าสตูดิโอบอกไม่เอาเฮนรี่คาวิลฉันอยากจะ move on แต่แบล็กอดัมบอกไม่ ต้องเอากลับมาต้องเอากลับมาต้องเอากลับมาให้ได้สุดท้ายแกทำได้สำเร็จผมรู้สึกโห คนคนนี้นี่มันเจ๋งจริงๆว่ะคนคนนี้แม่งแบบว่าหล่อเท่เหร่ท่อจริงๆว่ะแต่ในขณะเดียวกันแล้ว วินาทีที่ผมรู้สึกเรื่องนี้ผมกลับไปนึกอีกเรื่องนึงอีกคนนึงเพิ่มเข้ามาในหัวสมองผมขึ้นมาครับคนคนนั้นคือใครรู้ไหมครับคนคนนั้นคือเจมส์กันครับอ้าวบางคนถามพี่จะนึกถึงเจมส์กันทำไมถ้าใครยังไม่ลืมนะครับเจมส์กันเนี่ยตอนนี้ขึ้นเป็นคนที่ดำรงตำแหน่งอะไรฮะดำรงตำแหน่งประธานฝั่งสร้างสรรค์ของทาง DC Studio ถึงจะกำหนดอนาคตของ DC ในอนาคตใน8ปี10ปีอะไรกันว่ากันไปที่เขากำลังทำกันอยู่ ผมก็รู้สึกว่า มันจะกลายเป็นข้อขัดแย้งหรือเปล่านึกออกไหมคือถ้าวันหนึ่งเจมส์กันบอกว่าเฮ้ย The Rock หนังต้องเป็นแบบนี้แบบโน้นแบบนั้นแบบนี้แต่ The Rock บอกเฮ้ยไม่เอาฉันหนังฉันต้องเป็นแบบโน้นแบบนั้นแบบนี้แบบโน้นขึ้นมามันจะเกิดอะไรขึ้น คือนึกออกไหมคือถ้าเป็นมาเวลภาพมาเวลเลยคือทุกคนต้องฟังเควินไฟกี้คุณสามารถเถียงเควินไฟกี้ได้แต่การตัดสินใจสุดท้ายต้องเป็นเควินไฟกี้แต่ณวันนี้ที่ ซูเปอร์ฮีโร่อันดับหนึ่งของคุณอย่างซูเปอร์แมนนำพากลับมาโดย Dwayne The Rock Johnson มีการโปรโมทใน Dwayne The Rock Johnson ผมว่าตอนนี้แม้ว่าเจมส์กันจะต้องการเปลี่ยนตัวเฮนรี่คาวิลก็คงไม่สามารถทำได้แหละ ก็คงไม่สามารถทำได้แล้วเพราะ The Rock พากลับมาแล้วเฮนรี่คาวิลกลับมาแล้วจะไปหักใจแฟนๆความต้องการของแฟนๆที่จะถอดเฮนรี่คาวิลออกจากบทซูเปอร์แมนมันก็คงไม่ได้แล้วและเฮนรี่คาวิลเองก็มี agent แล้วก็เป็น agent คนนี้ก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท production ของ The Rock Seven Bucks ด้วยแปลว่าณวันนี้เนี่ย เจมส์กันไม่ใช่เป็นคนที่มี power สูงที่สุดใน DC Studio แล้ว ยังมีกลุ่มก้อนที่มี power เดียวกันคือกลุ่มก้อนของ The Rock Johnson ในบทของ Black Adam Henry Cavill ในบทของ Superman เป็นอีกกลุ่มก้อนที่อาจจะเป็นตัวที่กำหนดไว้ได้ ผมนึกภาพไม่ออกเลยว่าถ้าวันหนึ่งเจมส์กันบอกเฮ้ยผมจะทำแบบนี้แบบนี้กับตัวละคร Black Adam นะผมจะทำแบบนี้แบบนี้กับตัวละคร Superman นะและ Henry Cavill กับ Black แบบ The Rock บอกว่าอ๋อไม่ผมไม่อยากให้มันเป็นทิศทางนั้นผมต้องการ1 2 3 4 5 6 7 8มันจะออกมาเป็นยังไงมันจะหน้าตามาเป็นยังไงระบบภายใน DC Studio มันจะเป็นยังไง ผมนึกไม่ภาพไม่ออกเลยว่ามันจะเป็นเรื่องดีจริงๆหรอที่เรามีนักแสดงโปรดิวเซอร์ที่มีความสามารถในการโน้มน้าวมี strategy มีการพูดคุยกับคนดูแล้วก็เป็นกำหนดทิศทาง ของจักรวาลตั้งแต่วันที่เจมส์กันยังไม่มาเขากำหนดทิศทางอยู่แล้วด้วยตัวเขาเองหนังหนึ่งเรื่องเขาสามารถกำหนดทิศทางดึงซูเปอร์แมนกลับมาได้แล้วถ้าเขาอยู่ไปในวันนี้เขาจะฟังเจมส์กันหรอเขาจะสนใจสิ่งที่เจมส์กันอยากจะได้หรอถ้าแผนเจมส์กันไม่ตรงกับที่ใจเขาต้องการ การเผชิญหน้าของทั้งสองคนนี้มันจะจบลงยังไงนั่นคือสิ่งที่ผมสนใจมากอยู่เหมือนกันนะว่ามันจะเป็นทิศทางไหนซึ่งสถานการณ์มันจะต่างจาก Marvel เนาะ Marvel มีคนเดียวไฟกี้ตัดสินใจทุกอย่างใน Final แต่นี่มันไม่ใช่สถานการณ์มันซับซ้อนกว่านั้นไม่ต้องพูดถึงนะครับไหนจะแมตต์รีฟล่ะเอาวาคินฟินิกอีกล่ะมันเห็นปะมันมีเหมือนก้อนหมู่พลังที่เหมือนว่าเจมส์กันอาจจะยังไม่มี power พอที่จะไปควบคุมได้อยู่นะฮะ และมาร์คที่อยู่ๆเขามาพูดเรื่องเขาดึงซูเปอร์แมนกลับมาในวันที่เจมส์กันกำลังคุยเรื่องอนาคตของ DC ในอนาคตเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันเหมือนกึ่งกึ่งคำขู่นิดนึงผมอาจจะคิดมากไปเองก็ได้นะแต่ผมเหมือนกึ่งกึ่งคำขู่อยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยอนาคต DC ที่พวกมึงปั้นกันน่ะ มันต้องมีกูนะมันต้องมีกูอยู่ด้วยมีซูเปอร์แมนของกูอยู่ด้วยเพราะกูเป็นคนพาเขามาผมนึกภาพไม่ออกเลยว่าเจมส์กันจะบอกโอ้อนาคตเราจะไม่ใช่ซูเปอร์แมนเฮนรี่คาวิลผมรู้สึกว่ายังไงก็ต้องไปยังไงต้องประนีประนอมเรื่องนี้แล้ว สิ่งที่เขาคิดกับสิ่งที่ต้องประนีประนอมแลกมากับกำลังภายในของ The Rock และเฮนรี่คาวิลในจักรวาล DC Studio ในอนาคตมันจะออกมาในรูปแบบไหนเนี่ยมันน่าสนใจดีอยู่เหมือนกันนะตัวละครแบล็กอดัมจะกากแพ้ใครไหมจะไปยอมเล่นมุกตลกบ้าๆบอๆแบบพี่เจมส์กันเขาชอบไหมหรือจะยอมพ่ายแพ้แก่ตัวละครอื่นๆเลยไหมหรือเขาต้องเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดไหมอันนี้แหละคือสิ่งที่ผมอยากจะเห็นเหลือเกินเพราะผมเคยอ่านข่าวว่า The Rock กับวินดีเซลเนี่ยเคยทะเลาะกันในกองถ่ายว่าแบบว่าถึงขั้นที่ว่าตัวละครของเขาอะโดนต่อยได้กี่ครั้งสมมติวินดีเซลกับ The Rock อะในซีนเนี้ยคุณต้องโดนต่อยเท่ากันคุณต้องล้มเท่ากันคุณต้องมีหมัดเท่ากันเพื่อจะบอกว่าตัวละครของฉันเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดจริงๆ เพราะฉะนั้นคนแบบนี้คนที่มีอีโก้จัดขนาดนี้คนที่มีมุมมองวิสัยทัศน์ที่จะไม่ให้ตัวละครแพ้กันเนี้ยมันยากมากๆเลยนะที่จะไปอยู่ร่วมกับซูเปอร์ฮีโร่คนอื่นๆที่อาจจะมีพลังที่กากกว่าอาจจะมีนั่นมากกว่าแต่ชนะทางกันได้อันเนี้ย ผมสนใจจริงๆว่ามันจะ play out ออกเป็นยังไงคือฟังมันเป็นเรื่องดีนะแต่พอคิดตามแล้วรู้สึกว่า มันมีตัวปัญหาหรือคนที่แบบมีอีโก้ จัดๆคนหนึ่งอยู่ ในระบบของเรา ซึ่งเป็นคนเก่ง อันนี้เรายอมรับเป็นคนเก่ง แต่ว่าคนเก่งนั้นอาจจะมีวิสัยทัศน์ของเขาที่ไม่ตรงกับวิสัยทัศน์ที่เราต้องการจะไปขึ้นมา ผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจดีอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะผมถามคนดูแล้วกันสำหรับคุณคุณคิดว่าการที่มี The Rock คนที่มี mindset คนที่มีอีโก้คนที่มีแบบความสามารถจัดๆในการแบบว่าสร้างสรรค์แบบ The Rock อยู่ในทีมเนี่ยเป็นเรื่องดีไหม ถ้าเป็นเรื่องดีเนี่ย กดดีเข้ามาหน่อยนะฮะหรือถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ดีคุณบอกโอ้โหเฮ้ยปัญหากูเห็นแต่ปัญหาก็ลองกด N กันเข้ามาก็ได้นะครับผมอยากรู้ว่าหลายๆคนคิดว่าการมี The Rock เป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีนะครับ